สวัสดีครับเพจร้านเกรียงไกรอาหารสัตว์นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิตามินแร่ธาตุอาหารเสริมสำหรับไก่ไข่นะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงไก่ไข่บางท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่นะครับก็อาจจะเคยพบปัญหาไก่ไข่ได้ไม่ตามเป้านะครับไข่เปลือกบางไก่ไข่ให้ไข่ไม่สม่ำเสมอนะครับได้ไข่ฟองเล็กบ้างนะครับผมซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับทำให้ได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ วันนี้นะครับเพจร้านเกรียงไกรอาหารสัตว์จึงมาแนะนำตัวช่วยที่จะทำให้ผลผลิตของผู้เลี้ยงไก่ไข่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็คือไฮโคมิก 100A นั่นเองครับเมื่อไก่ไข่ของท่านได้ทานไฮโคมิก 100A เป็นประจำแล้วจะทำให้ไข่ดกไข่ฟองโตเปลือกหนาระยะการไข่ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผม เอาละครับต่อมาผมจะแนะนำวิธีใช้กันแล้วกันนะครับผมไฮโคมิก1ซองนะครับมีปริมาณ450 กรัมครับสามารถนำไปผสมกับอาหารสัตว์ได้ถึง200 กิโลกรัมครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเพจได้โดยตรงเพจร้านเกรียงไกรอาหารสัตว์นะครับหรือจะพิมพ์คำว่าสนใจไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับหรือจะโทรติดต่อ 093-242-1274 093-242-1274 ไฮโคมิก 100A เพื่อผลผลิตที่เพิ่มพูนติดต่อสั่งซื้อกันได้นะครับผม